สวัสดีครับวันนี้พ้นกันเหมือนเดิมนะครับกับ Feeliq Motorsport วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเจ้า Mazda 2 Skyactiv นะครับลูกค้ามาเซ็ตโช้ค Tein Endura Pro โช้คเขียวโช้คเขียวเขาบอกว่าเฟี้ยวนะก็คือตัว Tein Endura Pro นะครับมันจะเป็นโช้คที่สามารถใส่กับตัวสปริงเดิมรถยนต์ได้นะครับเหมาะกับคนที่ชอบแบบไหนคือนุ่ม หนึบความสูงเท่าเดิมนะครับสปริงไม่แข็งมากแต่ว่าใช้กับสปริงเดิมแต่ว่าหนึบขึ้นนะครับ firm ขึ้นเพราะว่าตัว Tein Endura Pro เนี่ยมันต้องใช้งานคู่กับตัวเบ้าโช้คกับลูกปืนเบ้าโช้คเดิมของ Mazda นะครับอันนี้จะเป็นสินค้าตรงรุ่นนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับ Mazda 2 Skyactiv เลย นี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตัว Tein Endura Pro นะครับ Tein Endura Pro เนี่ยมันจะเป็นโช้คนะครับ กึ่ง standard นะครับแต่ว่าตัวกระบอกตัวแกนนะครับมันจะอัปเกรดมาใหม่รวมถึงน้ำมันด้านในโช้คอัพการ setting ต่างๆเนี่ยคือตัวเนี้ยมันมีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับเรื่องความหนึบความนุ่มนะครับที่มันลงตัวกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเพราะว่า Tein Endura Pro เนี่ยครับมันขายดีมากนะครับเป็นตัวที่ขายดีตัวหนึ่งเลยก็คือว่ามันตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าทุกวันที่มันต้องการช่วงล่างที่มันหนึบขึ้นนะครับ ตัวลักษณะตัวกระบอกเนี่ยก็จะเป็นตัวกระบอกนะครับคล้ายๆของเดิมนะครับจะมีการทำ powder coat สีเขียวที่เป็นเอกลักษณ์ของ Tein นะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับที่บ่งบอกว่าเป็นของแท้แน่นอน Tein Endura Pro Made by Tein นะครับผมสินค้าตัวเนี้ยผมรอสั่งนำเข้าจากญี่ปุ่นมานะครับตัวชุดเนี้ยโช้คเปล่านะครับมันก็จะอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับผมแต่ว่าเราต้องไปซื้อตัวเบ้าโช้คลูกปืนเบ้าโช้คใหม่นะครับใช้กับของเดิมได้ที่ของ Mazda อันนี้ก็จะเป็นตัวโช้คหน้านะครับส่วนโช้คหลังนะครับก็จะมาเป็นแบบนี้เลย ผมว่าทาง Tein เนี่ยตัวบูชยางครับมันจะดีกว่าของ standard ระดับหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาใส่แล้วมัน firm แล้วมันหนึบๆดีมันไม่ดังนะครับ นี่มีสติกเกอร์ของแท้แน่นอนนะครับจาก Tein ญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นโช้คเดิมของลูกค้าที่ถอดออกมาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นโช้คหน้า standard คือคันนี้ โช้คลูกค้าเขามีปัญหาทีนี้เขามา อัปเกรดเป็นตัว Tein เลยนะครับแทนที่จะเปลี่ยนของเดิมก็อัพขึ้นไปหน่อยเพิ่มความหนึบ เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยไอ้เจ้าตัว Tein Endura Pro เนี่ยครับเราก็ต้องเปลี่ยนนี่เลยยางกันกระแทกข้างหลังนะครับ นี่ เบ้าโช้คหน้านะครับเบิกใหม่ของ Mazda แล้วก็ลูกปืนเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คหน้าเบิกใหม่อันนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่ามันเก่าแล้วเนี่ยเราไม่เปลี่ยน เราใส่โช้คใหม่ไปเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้โช้คใหม่ที่เราใส่ไปเนี่ยมันดังได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเบ้าโช้คหลังของ Mazda ไอชุดพวกนี้ของ standard เนี่ยมันก็จะใส่เข้าชุดกับตัว Endura Pro ได้เลยนะครับที่เป็นโช้คเขียวของเราเนี่ยโช้คเนี้ย เนี่ยมันใส่เข้ากับตัวนี้ได้เลย ก็โอเคอะ step นี้ใช้งานหนึบดีเคยขับและชอบเหมือนกัน พูดถึงความแตกต่างนะครับของตัวแกนของตัวโช้ค Tein Endura Pro เนี่ยตัวแกนโช้คนะครับแล้วก็บอกสูบเนี่ยนะครับลูกสูบโช้คด้านในนะครับตัววาล์วเนี่ยมันจะใหญ่กว่าของ standard เดิมนะครับถ้าเปรียบเทียบตัวแกนเนี่ยตัวแกนของ Mazda 2 ที่เป็นของ Tein Endura Pro นะครับมันจะเท่ากับ Mazda CX-5 เลยนะครับก็คือมันจะใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอใหญ่กว่าวาล์วดีกว่านะครับความแข็งแรงนะครับแน่นอนครับทำได้ดีกว่าของเดิมแน่นอนแล้วก็พูดถึงในเรื่องของการซับแรงกระแทกนะครับถ้าตัววาล์วดีขึ้นแกนดีขึ้นนะครับความ firm ความหนึบนะครับมีมากขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัว Tein Endura Pro ตัวนี้ ก็คือแบบว่าคือมันเป็นโช้คอัปเกรดนะครับอัปเกรดแกนหนึบขึ้น ทนขึ้นนะครับ firm ขึ้นแต่ว่าใส่กับของเดิมได้ ก็เหมาะกับคนที่ชอบความสูงเท่าเดิมแต่อยากได้ความหนึบนะครับ ถามว่านุ่มไหมมันจะไม่ได้นุ่มครับแต่มัน firm มันหนึบกว่า แต่ถ้าเทียบกับพวก strut ปรับเกลียวเนี่ยไอตัวนี้นุ่มกว่าเยอะครับแล้วก็มันค่อนข้างไปทาง comfort มากกว่าสปอร์ต นี่เวลาประกอบนะครับมันก็จะประกอบเข้าไปกับตัวสปริงเดิมของตัวรถ เขียวดำเท่ด้วย ไอตัวยางพวกยางกันฝุ่นยางกันกระแทกนะครับมันก็จะใช้ของเดิมได้หมดเลยนะครับที่ยางกันฝุ่นตัวโช้คยางกันกระแทกตัวโช้ค เขาผลิตดีไซน์ออกมาให้เหมาะกับเป็นรถที่ daily use นะครับ คนที่ชอบความนุ่ม แต่ว่าอยากได้ firm ก็จบที่ตัวนี้แหละ ใส่ลูกปืนเบ้าแต่คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนลูกปืนเบ้าใหม่ไปด้วยเอาให้มันใหม่ทั้งชุดก็อยู่ยาวๆไปเลย หน้าตาโช้คเวลาประกอบเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือมันจะตรงรุ่นเลยพอใส่เบ้าโช้ค ลูกปืนเบ้าโช้คยางกันฝุ่นยางกระแทกไปนะครับหน้าตาก็จะเหมือนโช้ค standard นะครับ ใส่กับตัวรถได้เลยนะครับเป็นของ Tein นี่สีเขียวดำนะครับชัดเจน Tein Endura Pro สัญลักษณ์รับประกันความหนึบนะครับ อันนี้ก็คือโช้คหลังที่ผมใส่ไปแล้วนะครับก็จะใส่เข้ากับยางกันกระแทกเดิมเบ้าโช้คเดิมนะครับผมนี่ด้านบนคันนี้ก็คือว่าลูกค้าเปลี่ยนใหม่เลยนะครับชุดอะไหล่ขั้วทั้งหมดแล้วก็ใส่คู่กับโช้ค Tein Endura Pro เดี๋ยวพาไปลองแต่เขาบอกได้ว่ารุ่นนี้ทีเด็ดสำหรับคนชอบความสูงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าหนึบขึ้น มองจากข้างหลังก็จะหล่อๆหน่อยโช้คเขียวโช้คเขียว ไปลองกัน Tein Endura Pro จริงๆนะครับ หลายคนไม่รู้ว่า Tein เนี่ยนอกจากโช้คที่เขาทำเป็นชุด strut ปรับเกลียวแบบ High Performance แล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นโรงงานผลิตโช้คอัพที่เป็นสเปคเดิมด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวอัปเกรดอย่างตัว Endura Pro ด้วย จริงๆเนี่ยพูดถึงนะ Market Share ของ Tein เนี่ย ไอ้พวกโช้คพวกเนี้ยเขาขายเยอะกว่าพวกโช้ค strut ปรับเกลียวอีกนะครับ คือไอ้ Endura Pro นะครับกับ Endura Pro Plus เนี่ยมันเป็นโช้ครถที่แบบว่ากึ่ง Economy Car Passenger Car ก็คือทุกคนใส่ได้นะครับ ผู้หญิงผู้ชายคนท้อง มีลูกวัยรุ่น คือคนที่อยากได้สมรรถนะดี แต่ว่าไม่ต้องการการโหลดหรืออะไรพวกนี้ครับ ก็คือว่าง่ายๆอ่ะก็เหมือนเราซื้อ Mercedes Benz นะครับ มันก็มีโช้ค AMG ซื้อ BM นะครับ มันก็มีโช้ค M Performance นะครับ อย่างไอ้พวก Tein Endura Pro เนี่ย มันก็คล้ายๆกันก็คือว่าอยู่ใน body เดิม ความสูงสเปคเดิมนะครับ แต่ได้ลักษณะการทำงานของโช้คอัพที่มันหนึบมัน firm ขึ้นนะครับผม มันก็เลยทำให้ไอ้เจ้าตัว Endura Pro ไอ้ตัวเนี้ยกับ Endura Pro Plus นะครับ ขายดีมากนะครับ ยอดขายถล่มทลายนะครับ ขายดีจริงๆสำหรับ Endura Pro ตัวนี้ Feeling นะครับ ผมมาลองตอนนี้บนถนนเรียบปกติ เฮ้ย สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้เลยคือความ firm ความ firm ก็คือว่ามันไม่ใช่แบบว่านุ่มย้วยนะครับ มันนั่งแล้วมันขับแล้วมันรู้สึกว่า รถมันเกาะอยู่กับถนนดีขึ้น นะครับผม การรับซับแรงกระแทกคอสะพานนะครับ เจอทางไม่เรียบ bump ก็ถือว่าทำได้โอเค ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่ามัน กะเป็นเปอร์เซ็นต์เอาแล้วกันจากความรู้สึกผมนะ คนอื่นไม่รู้ ผมว่า มันหนึบกว่าเดิมเนี่ยประมาณ 20% 25% นะครับผม แต่ในเปอร์เซ็นต์ความหนึบที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันไม่ทำให้เกิดความกระด้างนะครับ อย่างพวก ถ้าเป็น strut ปรับเกลียวโอเคนั้นมันโช้คที่สปอร์ต high performance มันต้อง แข็งอยู่แล้ว แข็งขึ้นอยู่แล้ว อันนั้นก็จะ firm อีกแบบหนึ่งแต่ firm ในรูปแบบของ Tein Endura Pro เนี่ยมันเหมือนเราขับ รถ standard ที่แม่งแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ดีๆ เหมือนเอาง่ายๆเหมือนช่วงล่างรถยุโรปราคาแพงๆอะครับ แต่ว่ามาอยู่ใน body ของรถญี่ปุ่น อย่างพวก Mazda Toyota อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย Mazda เนี่ยเดิมของเดิมเนี่ยช่วงล่างเขาก็ดีอยู่แล้ว แล้วเราก็มาแต่งเติมนะครับ ตรงนี้เข้าไปมันก็ดีขึ้นไปอีกนะครับ ผมว่าขับรถช่วงล่างดีอย่างเงี้ยมันมั่นใจนะครับ มันมีความสุข ที่สำคัญคือมันปลอดภัยเวลาเราขับความเร็วสูงนะครับ ความเร็วต่ำเราก็ใช้ได้ไม่กระด้าง ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ทีเดียวสำหรับเจ้าตัว Endura Pro ติดตั้งใน Mazda 2 Skyactiv Diesel คันนี้นะครับ ชอบชอบชอบ ถ้าผมมีรถ ผมก็จะเลือกมาใส่อะ โอเคเลยอะ happy เลย ก็แต่ถ้าพูดถึงเรื่องราคาเนี่ยใน 20,000 บาทเนี่ย Tein เขาจะมีโช้คมาให้อย่างเดียวนะครับผมราคามันก็อาจจะสูงกว่าแบรนด์ในท้องตลาดนิดนึง แต่พูดถึง Quality นะครับเราจะดูแค่ราคาไม่ได้ Quality QC นะครับเขานำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพวัสดุ มันตอบด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับกับแบรนด์นี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งนะครับการรีวิว Tein Endura Pro นะครับสำหรับ Mazda 2 Skyactiv นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างหรือ description วิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ติดต่อลง LINE แอดไว้ให้นะครับผม โอเคละวันนี้ก็ถือว่า ได้เรื่องได้ราวนะครับได้ความรู้ได้ลอง feeling กับเจ้าโช้คเขียว Endura Pro ก็โอเคครับผ่าน happy